ครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้ท่านถามว่า เมื่อเช้าพระอาจารย์พูดเกี่ยวกับกสิณ การฝึกกสิณที่ได้ตาทิพย์นะครับ ผมต้องฝึกอย่างไรก่อน ขั้นตอนแรกถึงจะได้กสิณไฟ
ใครอยากได้กสิณตาทิพย์เนี่ย
นี่โยมโยม
หรือ
เด็ก
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับกสิณไฟ
เอ้า ก็มหาวิทยาลัยถึงเจริญได้ตาออกฤทธิ์ได้อะไรเงี้ย
อ๋อนึกว่าจะเป็นฤาษีตาไฟ นะ กสิณ ที่สามารถจะทำให้ได้ตาทิพย์เมื่อเช้านี้พูดถึง อาโลอาโลกะกสิณโอทาตะก็ได้นะ แต่ว่าโดยตรงก็คืออาอาโลกะ ครับ ในขั้นตอนของการทำกสิณ พูดก่อนนะว่ากสิณ ที่พุทธเจ้าอนุญาตให้เราฝึกทำในศาสนานี้ นะก็ต้องปูพื้นฐานมาจากขั้นของศีล นะแล้วก็มีรายละเอียด นะเกี่ยวกับการศึกษาเรียนรู้ นะขั้นตอนต่างๆเยอะแยะมากในวิสุทธิมรรคนะ การเบื้องต้นก็ต้องได้ศีลนะเป็นฐานรองรับแล้วก็มีวิธีการในการฝึกทำกสิณ นะ การฝึกทำกสิณสิบอย่างท่านก็พูดไว้ในในกสิณนิเทศในวิสุทธิมรรค ท่านก็พูดละเอียดก็คือปฐวีกสิณกสิณดิน นะก็จะมี บอกไว้เบื้องต้นว่าสองนะสองประการสำหรับผู้ที่ นะสามารถ นะ ได้กสิณ นะ แล้วก็ นะ เป็นเหตุให้ไปทำอภิญญาแล้วได้ฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ต่างๆจำเพาะพวกที่ มีบุญเก่ามาก่อนก็เรียกว่า ปุปปุพพาธิการะเนาะท่านอาจารย์นะ เอ่อกับจำพวกที่ไม่มีบุญเก่ามาเลย ผู้ที่มีบุญเก่ามาก่อนก็หมายถึงว่าในอดีตชาติน่ะเคยทำ ทำกสิณมาเคยเจริญฌานมานะ มาในชาตินี้อาศัยกสิณที่ตนเองเคยได้มาก่อนนิมิตที่ตนเองเคยได้มาก่อน นะ ก็ไม่ต้องตกแต่งกสิณอะไรมากนักแค่ไปเห็นดินทั่วไป ก็กำหนดเอาได้ ทำให้จิตเนี่ยเกิดเกิดตั้งมั่นขึ้น นะอาศัยกสิณดินหรืออาศัยดินนั่นแหละที่ตนเองไปเพ่งอย่างเช่นดินในรอยไถใช่ไหมครับ นะดินในท้องทุ่งอะไรต่างๆนะดินที่ทั่วไป นะไม่ใช่ดินอย่างเดียวนะเพราะกสิณมันมีทั้งหมดสิบอย่างใช่ไหมครับดินน้ำ นะไฟ ลมน้ำก็อย่างเช่นนะนั่งเรือนะครับแล้วก็ไปเห็นกระแสน้ำสายน้ำอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เกิดเพ่งขึ้นมาและภาวนาในใจแล้ว นะทำให้มันได้ นะได้เอกคตาจิตอ่ะ นะยกจิตขึ้นสู่อุปจาระขึ้นสู่ฌานได้ นะอันนี้ก็เรียกว่าไม่ต้องผ่านขั้นตอนของการบริกรรม คือคนที่มีบุญเก่ามา ขึ้นไปสู่ขั้นตอนของ ของฌานวิถีได้อย่างอย่างอย่างง่ายดายทำให้เกิดเกิดฌานขึ้นดินน้ำไฟลมแล้วก็กสิณสีอีก สี่อย่างใช่ไหมครับเขียวเหลือง นะแดง ใช่ไหมครับขาว แล้วก็เพิ่มมาอีกสองในพระบาลีแสดงไว้แค่แค่แปดนะครับ นะ แล้วก็ในอรรถกถาเพิ่มมาอีกสองก็คือ กสิณอะไรครับกสิณ แสงสว่างนะครับ แสงสว่างกับช่องว่างใช่ไหมครับช่องว่างหรืออากาศอีกสองอย่าง นะก็ก็เป็นกสิณสิบด้วยกันนี่กสิณ กสิณโยมถามกสิณอะไรนะเนี่ย นะกสิณเกี่ยวเนื่องกับตาทิพย์ก็คือกสิณ นะกสิณแสงสว่างใช่ไหมครับกสิณแสงสว่างกสิณสีขาว นะ ก็ต้องทำอย่างเช่นว่า คนที่ไม่เคยมีบุญเก่ามานะต้องการจะตกแต่งกสิณสี นะท่านก็แนะนำไว้ก็คือไปทำ ทำกสิณสีสีอะไรสีขาวใช่ไหมแล้วก็ไปเพ่งนะกสิณสีขาวเนี่ย นะทำเป็นเป็นดวงกสิณ ดวงกสิณเนี่ยก็จะต้องได้ขนาดที่ท่านกำหนดไว้ นะ ขนาดของดวงกสิณก็เท่าไหร่ คืบสี่นิ้วนะครับ วัดโดยรอบเนาะหนึ่งคืบสี่นิ้ว นะครับ แล้วก็ สีที่จะเอามาตกแต่งนั้นอาจจะเป็นสีอะไร สีธรรมชาติก็ได้ นะ สีที่ได้จาก นะ ดอกไม้ก็ได้แต่ว่าจะต้องเป็นสีที่ราบเรียบนะไม่ขรุขระไม่มีรอยตำหนิอะไรต่างๆแล้วก็มาเพ่งใช่ไหมครับในวิสุทธิมรรคนะในระยะของการเพ่งท่านก็ให้ตั้งไว้ห่างห่างระยะเท่าไหร่ครับ นะหัตถบาทเนาะได้หนึ่งศอกหนึ่งศอกกว่านะครับหนึ่งศอกคืบนะครับแล้วก็ นั่งเพ่งเพ่งภาวนาไปจนจนทำให้จิตนี้ตั้งมั่นแล้วก็ได้ฌาน เมื่อได้ฌานแล้วอาศัยกสิณกสิณ สีขาวเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปอธิษฐานเพื่อที่จะ ให้มันเกิดอภิญญา ทำให้มันชำนาญก่อนนะทำให้มันเป็นวสีวสีห้าแล้วก็ ชำนาญในการเข้าอีกว่ามันวิธีการขั้นตอนรายละเอียดมันเยอะมากเลย ก็ขอพูดแบบรวบรัดตัดตอนก็แล้วกัน พอชำนาญแล้วทีนี้ก็เริ่ม ใจที่จะน้อมน้อมไปเพื่ออยากเห็น นะอยากเห็นวัตถุ นะเริ่มจากวัตถุที่ใกล้ก่อนเนาะแล้วก็ไกลออกไปเรื่อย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  จนเห็นตามที่ตนเองกำหนดได้นะครับ นะแล้วก็อาศัยอะไรอาศัย แสงสว่างใช่ไหมครับแสงสว่างของกสิณที่ตนเองได้นั่นแหละ นะเป็นเหมือนกับไฟส่อง นะครับก็ทำให้เห็น ให้เห็นวัตถุนั้นๆได้แม้ที่อยู่ในที่ไกล